มองไกลในวันวาน ในช่วงที่เริ่มก่อตั้ง ชมรมอาสาพัฒนาตำบล โดยร่วมมือกับน้องๆเยาวชน ภายในพื้นที่ที่อยากมีส่วนร่วมพัฒนาบ้านเกิด ให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้น ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมา อำนาจดูเป็นเด็กหนุ่มที่ยังดูมีประสบการณ์น้อย เขาเป็นแกนนำจัดทำโครงการ รวมน้ำใจจากพี่เพื่อแบ่งปันน้อง เมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2541 และโครงการหนังสือแด่น้องผู้ห่างไกล เมื่อเดือนมกราคม พ.ศ. 2542 ช่วงนั้นเขาได้เขียนบทความที่บอกถึงแนวทางการพัฒนาตำบล nongsueng และทิศทางการพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ ซึ่งเป็นบทความที่สะท้อนสภาพความเป็นจริงหลายอย่างในปัจจุบัน นอกจากเขาแล้ว คงมีอีกหลายคนที่มีความคิดที่ดีๆ และมองไกลได้เหมือนกับเขา หวังว่า วันหนึ่ง คนเหล่านั้นจะกลับมาก่อร่างสร้างฝันที่บ้านเกิดร่วมกัน ต่อไปนี้คือแนวคิดในวันวานของเขา ที่สะท้อนถึงอะไรหลายอย่าง เป้าหมายหลักของการพัฒนาตำบล nongsueng โดยนายอำนาจแสงสุข การมองเห็นปัญหาที่แท้จริง เพื่อให้การแก้ไขปัญหาให้บรรลุไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ แน่นอนครับ ผู้นำชุมชน ต้องเข้มแข็ง ต้องมีความหวังที่จะเห็นชาวบ้าน ได้รับการพัฒนาตามความเหมาะสมแก่ศักยภาพที่เหมาะสม และสามารถช่วยเหลือตนเองได้ ยืนหยัดอยู่ได้ในสังคมเป็นปกติสุขให้ได้ ซึ่งเป็นการยากที่จะต้องพัฒนา แต่ก็ต้องทำ เพราะเป็นหน้าที่นักพัฒนาต้องเข้าไปเรียนรู้จริง และต้องพัฒนาตนเองไปพร้อมๆกัน กับบุคคลอื่นที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ตลอดจนประชาชนต้องยอมรับและรับรู้ด้วยว่ามีปัญหาเกิดขึ้น แล้วช่วยกันแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเสีย เป้าหมายหลักของการพัฒนาให้เกิดขึ้นจริง ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 8 ดังนี้ 1. เตรียมความพร้อมทุกด้านของเด็กตั้งแต่เกิด 2. เพิ่มคุณภาพการจัดการด้านการศึกษา โดยเฉพาะการขยายการศึกษาขั้นพื้นฐานจาก 6 ปีเป็น 9 ปี 3. การฝึกอบรมครู อาจารย์ ทุกคนอย่างต่อเนื่อง 4. ยกระดับทักษะ ฝีมือและความรู้พื้นฐานแก่แรงงาน 5. พัฒนาศักยภาพผู้ด้อยโอกาสทุกประเภท มิติของการพัฒนาคน กิจกรรมในระดับของเครือข่าย ระดับชุมชนหมู่บ้าน ร่วมกิจกรรมทุกอย่าง ระดับชมรม เข้าร่วมบางกิจกรรมที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อชุมชน ระดับภาค ร่วมเรียนรู้ และสร้างความเข้มแข็งให้เกิดแก่ชุมชนหรือองค์กรตนเอง แนวทางแก้ไขปัญหา แน่นอนครับ ชาวบ้านต้องเปลี่ยนมุมมองในด้านต่างๆ เพื่อให้การปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ในสภาพปัจจุบันได้เป็นอย่างดี ดังนี้ 1. ผู้นำชุมชน จะต้องสนใจกิจกรรมหลักในการพัฒนาตำบล ให้เป็นไปในแนวทางที่เหมาะสม 2. สนับสนุนการริเริ่ม ในการวางแผนงานโดยให้คนในชุมชน เป็นศูนย์กลางในการพัฒนาตำบล ให้เป็นทิศทางที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ 3. เป็นแกนนำในการสื่อสาร ประสานงานระหว่าง คนในชุมชนและรัฐ เพื่อสนับสนุนการสร้างงาน ให้เกิดแก่ชุมชนให้มากที่สุด ความเปลี่ยนแปลงของชุมชนในปัจจุบัน ในช่วง 5-10 ปีที่ผ่านมา มีการอพยพโยกย้ายของประชากรออกจากพื้นที่ โดยเฉพาะเยาวชนช่วงอายุเฉลี่ยตั้งแต่ 15-27 ปี อันเป็นผลสืบเนื่องมาจาก อัตราการเพิ่มของประชากรแต่พื้นที่ทำกินคงอยู่ตัว ชาวบ้านและเยาวชนจึงอพยพไปหากินในตัวเมืองและกรุงเทพ บางครอบครัวไปอย่างถาวร บางครอบครัวก็ไปอย่างชั่วคราว หรือฤดูที่ว่างเว้นจากการทำไร่ ทำนาแล้ว เอารายได้มาจุนเจือครอบครัวให้ดำรงอยู่ได้ เดิมที ชาวบ้านทำนาทำปีละ1 ครั้ง โดยปลูกพืชหมุนเวียน ได้แก่ ข้าวโพด ถั่ว เป็นการบำรุงดิน อุปกรณ์การผลิตประกอบด้วย ไถ จอบ ควาย ทุกอย่างทำได้เองและการผลิตก็ไม่ต้องลงทุนอะไร ลงแรงเท่านั้นพอ ได้ผลผลิตเท่าใด ชาวบ้านก็ได้เท่านั้น เมื่อวิธีการผลิตแปรเปลี่ยนไปตามวัฒนธรรมปัจจุบัน และสอดคล้องกับธรรมชาติ มีการต่อรองสูงขึ้น ชาวบ้านจึงต้องเปลี่ยนอุปกรณ์ด้วย ขายควายในราคาถูกแล้วซื้อรถไถเครื่องยนต์ ท่อสูบน้ำปุ๋ยยาปราบศัตรูพืช โดยกู้ยืมเงินจากธกส.เอาโฉนดที่ดินไปค้ำประกัน ทางออกของชาวไร่ ชาวนา จัดให้มีการรวมกลุ่ม และสำหรับกลุ่มที่ยังมีที่ดินเหลืออยู่ แบ่งออกเป็นกลุ่มย่อยได้2กลุ่ม มีวิธีทำและเป้าหมายที่ต่างกัน เช่น กลุ่มที่1 พัฒนาเกษตรกรรมในลักษณะผสมผสาน เช่น เกษตรกรรมพออยู่พอกิน กลุ่มที่2 พัฒนาเกษตรกรรมเพื่อการค้า เช่น การสร้างเครือข่าย องค์กรระหว่างชุมชน การจัดร้านค้า ลานค้าชุมชน การจัดรูปของสหกรณ์ออมทรัพย์ บทสรุป โดยภาพรวมของหมู่บ้าน ในเขตตำบล nongsueng สภาพสิ่งแวดล้อมภายในตำบลดี เช่น เป็นเขตติดต่อระหว่างการท่องเที่ยว ในเชิงอนุรักษ์ธรรมชาติ ติดเขตแม่น้ำลำปาว ภูเขา ภูสิงห์ ภูกุ้มข้าวไดโนเสาร์ เป็นต้น แต่ประชาชนไม่เห็นคุณค่าการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมเหล่านั้น ปัจจุบันวัฒนธรรมชนบทซึ่งเป็นวิถีชีวิตของหมู่บ้านตำบล กำลังล่มสลายไป สังคมแปรเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว วัฒนธรรมของสังคมเมืองกำลังคุกคามความอยู่รอดของสังคมหมู่บ้าน สังคมในปัจจุบัน ราคาพืชผลการผลิตตกต่ำ ทำให้ชาวบ้านสูญเสียการพึ่งพาตนเองลง และต้องพึ่งพาปัจจัยภายนอก เช่น โรงงานอุตสาหกรรมนอกท้องถิ่น เกิดการอพยพขึ้น แต่ขณะเดียวกันในสภาพเศรษฐกิจ ปัจจุบันก็เป็นปัญหายากที่จะแก้ไข เมื่อเกิดการล่มสลายของระบบอุตสาหกรรมบางส่วน ทำให้เกิดการเลิกจ้างของพนักงาน ในระบบอุตสาหกรรมเกิดขึ้นซึ่งเป็นปัญหาตอนนี้ในประเทศไทย ประชาชนบางส่วนก็อพยพกลับภูมิลำเนาเดิม ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนต่ออนาคตตนเอง บางส่วนก็ก่อปัญหาเกิดขึ้นในสังคม เกิดระบบการแข่งขันเข้ามาทดแทนความร่วมมือ การว่าจ้างแรงงานเข้ามาแทนที่การเอาแรง น้ำเงินเข้ามาแทนน้ำใจ ดังนั้น ทุกคนจึงควรมองเห็นความสำคัญ ต่อการพัฒนาท้องถิ่นต่อการดำรงชีวิตของชาวหมู่บ้าน ตำบลอย่างต่อเนื่องต่อไป ทิศทางในการพัฒนาเยาวชนใน7อำเภอหนองกุงศรี โดย นายอำนาจแสงสุข ทิศทางในการพัฒนาเยาวชนส่วนหนึ่ง เป็นการสนองตอบต่อความต้องการของเยาวชนเอง และต่อการพัฒนาตัวเยาวชน ให้มีความพร้อมต่อการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น และสังคมต่อไป ดังนั้น การพัฒนาเยาวชนในปัจจุบัน จึงจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะช่วยกันดูแลและเอาใจใส่ ต่อพฤติกรรมการของวัยรุ่นในปัจจุบันให้ได้ดีนั้น จึงจำเป็นต้องพัฒนาบนปัจจัยพื้นฐาน ดังต่อไปนี้ 1. ด้านการพัฒนาสุขภาพกายและจิตใจ ปัจจุบันเยาวชนส่วนใหญ่ในเขตอำเภอหนองกุงศรียังไม่ค่อยรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองเท่าที่ควร ดังนั้น ครอบครัว โรงเรียน วัด ตลอดจนการดูแลของภาครัฐ อบต.ในการฝึกอบรมเยาวชน และปลูกจิตสำนึกให้ห่างไกลจากยาเสพติดประเภทต่างๆ ปัจจุบันได้เข้ามาแพร่กระจายอยู่ตามท้องถิ่นมากมาย 2. ด้านการพัฒนาสติปัญญาและความสามารถ เยาวชนทุกคนจะต้องจบการศึกษาขั้นต่ำมัธยมศึกษาตอนต้น ม. 3 เป็นอย่างน้อย และเรียนรู้ในการพึ่งตนเอง เรียนรู้วิถีชีวิตสังคมในปัจจุบัน และมีทักษะในการวิเคราะห์วิจารณ์ในการแสวงหาความรู้ เพื่อประโยชน์ต่อชุมชนดังนั้น เยาวชนจึงพึงมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และอุทิศแรงกายจิตใจทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมต่อไป 3. ด้านการพัฒนาอาชีพ ปัจจุบันการพัฒนาด้านอาชีพนั้น รัฐควรเข้ามามีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมอาชีพให้แก่ชุมชนและโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เยาวชนควรตระหนักถึงอาชีพที่ตนเองถนัด เป็นการสร้างงานในชุมชนเอง เยาวชนต้องพยายามช่วยตนเองให้ได้มากที่สุด มีความขยันมีวินัยต่อตนเอง มีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ดังนั้นเยาวชนจึงต้องคำนึงถึงหน้าที่ความรับผิดชอบต่อตนเองและท้องถิ่น นำรายได้เข้าสู่ท้องถิ่นการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น มาใช้ประกอบการพัฒนาด้านอาชีพ 4. การพัฒนาด้านบุคลิกภาพ สังคมการปกครองวัฒนธรรมจริยธรรม ปัจจุบันเยาวชนพึงมีโอกาสในการพัฒนาบุคลิกภาพ ให้มีคุณภาพและมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีความสามารถในการพัฒนาสังคมท้องถิ่นให้เจริญ มีความเข้าใจตนเองและผู้อื่น มีความรักเพื่อนๆทุกคน เยาวชนพึงมีโอกาสในการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เช่นเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทางชุมชนจัดขึ้นที่เป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาด้านการปกครองและวัฒนธรรมอันดี แก่ท้องถิ่นมิให้สูญสิ้นไป และร่วมอนุรักษ์ไว้ซึ่งมรดกอันล้ำค่าของท้องถิ่น เยาวชนพึงมีใจรักมีเมตตา มีความยุติธรรมมีความรับผิดชอบต่อสังคมต่อไป